ค่ะพี่เจวันนี้มาร่วมงานค่
ครับ
จี คิว
ะ
Men of the Year ครับพี่เจษยังไงบ้างครับ
ก็เอ่อยินดีมากๆครับ แล้วก็จริงๆเป็น ครั้งแรกที่มาด้วยนะครับ จริงๆเรามากับนี่ก็เป็น Harley Davidson ทั้งชุดเลยครับผมขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาครับ
ครับ
ก็ Harley ก็เป็นสปอนเซอร์หลักของ จี คิว ในในปีนี้ด้วยครับ
ส่วนตัวเราชื่นชอบการขับแบบนี้ไหมคะ
ขับขี่ไหมครับ
ส่วนตัวชอบครับแต่ขับไม่ค่อยเก่ง ใช่ก็ต้องมีมาซ้อมก่อนวันหนึ่ง
ซ้อมเลยเหรอ
ต้องซ้อม
ใช่ต้องซ้อมครับ เพราะว่าผมเป็นคนจริงๆผมเป็นคนไม่ไม่ไม่ขับมอเตอร์ไซค์เลยอะครับแต่ว่าเคยเรียนเพราะว่าต้องถ่ายละคร
ครับ
แต่ว่าก็ลืมไปหมดแล้วอะไรเงี้ยก็เลยขอเขาก่อนว่าเออขอซ้อมสักวันหนึ่งเดี๋ยวจะล้มข้างหน้าเดี๋ยวอายอะฮะ
เออแต่พอมันลองแล้วมันอะไรแล้วมันโอเคไหมมันถนัดมือหรืออะไรอย่างเงี้ยไหมพี่เจษ
จริงๆชอบครับจริงๆชอบเลยคือถ้าขับเป็นก็คิดว่าอยากจะซื้อขับอะ
เออ อืม
แต่ว่าพอดีขับไม่ค่อยเก่งครับ ก็เลยแบบว่าไม่ได้ซื้อขับ
ก็แบบเล็งๆเอาไว้ก่อนไหมเผื่อแบบเออไปฝึกไปอะไรอย่างงี้พี่เจษมันจะได้แบบคล่องขึ้น
คิดอยู่ครับคิดอยู่ว่าจะเล็งๆไว้ก็เอาคันนี้เลยเพราะว่าคันนี้ก็สวยมากแล้วก็เอ่อขับง่ายด้วยครับจริงๆไม่ได้
เออ เออ
ใครที่คิดว่าแบบฮาร์เลย์ฮาร์เลย์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ใหญ่ขับยากเนี่ยจริงๆมันผมว่ามันแล้วแต่คันแล้วก็แล้วแต่ความชินแล้วก็แล้วแต่ความสบายใจของเราอ่ะ
เออ กับความเร็วอะไรอย่างเงี้ยพี่เจษก็ชอบอยู่แล้วไหมส่วนตัวชอบอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เออ
พี่เจค่ะช่วงนี้ออกงานเป็นสายแฟชั่นขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวนี้
เยอะเลย
แต่งตัวมากขึ้นอะไรมากขึ้นเราสนุกหรือว่ายังไงเอ่ย
เออ
เราก็สนุกด้วยครับจริงๆก็ไม่เคยทำอ่ะใช่เพราะส่วนใหญ่ถ่ายแต่ละครแล้วแต่ช่วงนี้มันก็พอ มีเวลาบ้างอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบ เอ่อพยายามไปงานต่างๆที่เขาไปกัน
อืม
เดี๋ยวไม่ทันวัยรุ่นเขาครับแก่
วางพี่เจษลุคหรือสไตล์อะไรไหมไหมที่เราเออชอบอะไรอย่างเงี้ยพี่เจษมันมีเฉพาะไหมหรือว่ายังไงก็ได้แล้วแต่แบบ
เราตเรา
ไม่
character วัน
เห็นไหม
จริงๆเรา
นั้นตอนนั้น
ไม่ครับจริงๆก็คือตามแบรนด์เลยครับใช่แบรนด์เป็นยังไงเราก็แต่งเป็นอย่างนั้นเลยอะเราก็แบบ ไม่ได้ยึดติดว่าจะ อยากเป็นยังไงแล้วก็ ไม่งั้นมันจะมันจะยากต่อการไปงานที่มันแตกต่างกันนะครับ
แต่มันก็ทำให้ดูบางลุคเราเด็กลงนะ
เด็กลงด้วยนั่นเอง
เหรอครับ
ใช่
เออ
<laughs> ดูวัยรุ่นเลยเดี๋ยวนี้เออ
วัยรุ่น
ฮะ
เออมันเลือกยากอะไรไหมพี่เจษสมมติว่าเราจะแต่งหรืออะไรอย่างเงี้ยบางครั้งบางงานมันต้องคิด
เหมือนแบบ
เออจริงๆก็ขอดูชุดเขาก่อนอะไรเงี้ยครับง่ายๆผมว่าทุกคนก็เป็นแล้วก็แบบอะไรที่เรารู้สึกว่ามัน
หรือ เออ
มันไม่แบบ เกินตัวเราจนเกินไปอ่ะผมว่ามันก็โอเคนะอืมมันก็ได้อยู่
ถามวิวอะไรอย่างงี้ไหมเขาก็เออสายแฟร์ช่วยดูช่วยอะไรนะพี่เจษอันนี้อันนี้เขามีไหม
เขาช่วยแบบจับบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็สายแฟร์เหมือนกัน
เขาก็มีแซวอยู่ว่าแบบโว้ยแฟชั่นจัดจังนะเดี๋ยวนี้อะไร
อ๋อ เออ
มีอยู่มีอยู่เพราะว่าเมื่อก่อนผมจะเวลาเจอเขาก็แบบเสื้อยืดเกงยีนอย่างเดียว ใช่ครับเดี๋ยวนี้ก็มีแบบ
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังเสื้อยืดเกงยีนอยู่แต่ว่าพอ
อืม
พอเขาเห็นตามรูปเวลาไปงานอะไรเงี้ยเขาจะแบบอุ้ยแต่งตัวเยอะจังอะไรเงี้ย
จะมีแบบโอกาส match match กันบ้างไหมคะ แต่งตัว match match กันอะไรอย่างเงี้ยแฟชั่นเหมือนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ชิ่ง กัน
ต้องต้องถามเขาเลยครับใช่เพราะว่าจริงๆผมก็ วันที่ผมมางานเขาก็เขาก็ว่างนะใช่เชิญเขาได้ครับ <laughs> เชิญเขาได้เขาจะได้มาด้วยกัน
แต่ถ้าจัดมากๆเราก็ไม่ติดเนาะสมมติว่าแบบเป็นแฟชั่นจ๋าๆด้วยกันหน่อยอะไรเงี้ย
ไม่ติดนะครับไม่ติดผมว่าอะไรที่เขามั่นใจอ่ะเราโอเคหมดแหละเหมือนกับอะไรที่เรามั่นใจเขาก็โอเคอะไรเงี้ยครับ
plan ปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยพี่เจษมีหรือยังพวกเราครับ plan ปีใหม่เขาดาวอะไรเงี้ยมีไหมครับ
เขาดาวใดๆไหมคะ
ผมว่าจะอยู่บ้านครับ
อ๋ออยู่บ้าน
<laughs> ใช่เพราะว่า ก็ไปแต่งงานแล้วก็ทำงานอย่างเดียวเลยก็รู้สึกว่าแล้วพี่ชายผมเพิ่งกลับมาจากอเมริกาด้วยกลับมาแต่งงานอะไรเงี้ยครับก็อยากจะใช้เวลาปีใหม่เพราะว่าทุกคนมันก็หยุดอะเนาะก็อยู่กับครอบครัวดีกว่า
แสดงว่าไม่มีแผน
ไม่มี plan คู่กัน
คิวงานอะไรนี้ใช่ไหมคะ
งานน่าจะไม่ไม่น่าจะนะครับใช่น่าจะอยู่กับครอบครัวมากกว่าเพราะว่านี่แบบ ทำงานแทบทุกวันเลยที่พี่ๆแบบกลับมาแล้วก็ไม่ได้เจออะไรเงี้ยก็อยากจะแบบใช้เวลาวันหยุดเวลาว่างเจอเขา
อันนี้วิวไปด้วยไหมคะ
ต้องถามเขาอีกทีหนึง <laughs> ใช่ไม่แน่ใจเลยเพราะว่าเหมือนเขาอาจไม่รู้ว่าเขาไปที่ไหนกับบ้านเขาหรือเปล่า
แผนปีหน้าเป็นยังไงบ้าง
plan งานปีหน้าพี่เจษ
ในงานปีหน้าเหรอครับเออ
ละครไทย
ละครกี่เรื่องคะถ่ายอยู่
ไทยอยู่
คิด
มีอะไรบ้างอ่ะ
แต่ที่หมดของเออ
ล่าสุดไงที่เราเล่นกับใหม่ดาวิก
เราเล่นกับนา
อ๋อใช่มี
า
วิ
เดี๋ยวนะผมจำได้แค่รักร้ายเรื่องเดียว
เออ
แต่เอารักร้ายรักร้ายน่าจะ on on ประมาณมีนาคมครับ ใช่เอ่อแล้วก็น่าจะปิดกล้องประมาณมีนาคมเหมือนกันใช่ครับแล้วก็มีเอ่อบุงาซาลีที่ที่เพิ่ง fitting ไปกับกับปลางก็ จะเปิดคิวแรกปีนี้ครับแล้วก็น่าจะไป on ประมาณกลางๆปีหน้าครับ
อืม
ใช่แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งกับ
อันนี้แค่นี่แค่ยังจำไม่ได้ใช่ไหมมันค่อยๆหลุดมา
กำลังกำลังค่อยๆแบบ
กำลังคิดกำลังกำลังแบบ
นึกออกมาครับใช่แล้วก็มีมีอีกเรื่องหนึ่งครับมีอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มถ่ายทำใช่แต่ว่ามี
เออ
fitting ถ่ายตัวอย่างไปแล้วแล้วก็มี มีเพลงด้วยครับ
อืม
ใช่ครับทำเพลงเสร็จเรียบจริงๆเสร็จเรียบร้อยหมดละใช่ครับแล้วก็ เอ็ม วี ก็ถ่ายเสร็จแล้วเพลงก็ถ่ายเสร็จแล้วก็กำลังเตรียมวางแผนโปรโมทอยู่น่าจะประมาณปลายมกราครับ
เป็นอีกบทบาทใหม่ของเรา
ใช่จริงๆเราชอบเล่นดนตรีอยู่แล้วไงครับแล้วก็แบบ พอช่วงนั้นก็ว่างๆด้วยแล้วก็ แล้วก็พยายามแบบ หาอะไรที่เราอยากจะทำอะไรเงี้ยครับ เราก็ค้นพบว่าเออเราอยากเล่นดนตรีเราอยากทำดนตรีอะไรเงี้ยก็ก็เลยแบบไปควานหาโปรดิวเซอร์คนที่เรารู้สึกว่าเออ เป็นเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่า น่าจะทำเพลงที่เราชอบได้อะไรเงี้ยครับเพลงแนวที่เราชอบได้อะไรเงี้ยครับอืมแล้วก็ไปขอเขาเล่นด้วย
สป spoil แนวให้ฟังหน่อยค่ะแนวไหนคะ
แนวมันเป็นแบบไหนครับ
เป็นแนวแบบ เป็น น่าจะเป็นป๊อปร็อกมั้งครับ
ยกหัวไหมยกหัวไหม
โยกไหมโยก
โยกเลยเหรอ
โยกหัว
ต้องโยกเลย
โยกหมดเลยเหรอ
โยกหัวเหมือนเพลงเมื่อกี้เลยที่ขึ้นมา
เออ อ๋อ
ต้องมาชุดนี้เลยแล้วโยกเลยเหรอ
โยกคือร้องปั๊บเขาเป็นนี้เลยพี่เจ
เฮ้อ เฮ้อ
ก็ใช่ครับเป็นเป็นแบบดนตรีดิบๆเลยครับไม่ค่อยมีเครื่อง
เออ
synthesizer เยอะเท่าไหร่ใช่แล้วก็เออก็กีตาร์กลองเบสอะไรเงี้ยครับอืม
ก็มีนะอ่ะมกราได้ฟังกันเนาะ
ฝาก ปีหน้าเนาะ
ใช่ครับปลายมกราได้ฟังกันครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะ insert ก่อนนะ
ขอบคุณพี่เจษครับพี่เจษถ่ายรูปหน่อยครับ
insert ถ่ายรูปก่อนนะ